สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอแนะนำเลนส์ขยายหน้าจอมือถือทรงโน้ตบุ๊กนะครับรุ่น เอฟ เก้า เอ็กซ์ นะครับ วัสดุตัว body นะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับแข็งแรงน้ำหนักเบานะครับ เลนส์เป็นพลาสติกอะคริลิกใสอย่างหนานะครับมองทะลุผ่านให้ภาพคมชัดนะครับ เป็นทรงชนิดโน้ตบุ๊กนะครับสามารถพับเก็บได้และให้ความเลิศหรูดูดีนะครับเมื่อพบเห็นนะครับ รองรับมือถือและแท็บเล็ตได้ทุกรุ่นทุกขนาดหน้าจอนะครับ เนื่องจากเป็นแท่นวางมือถือชนิดเปิดโล่งนะครับมีความยาวที่แท่นวางมือถือถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตรเลยนะครับ แต่โดยขนาดหน้าจอมือถือนะครับและแท็บเล็ตที่เหมาะสมที่สุดที่ใช้คู่กันนะครับก็ไม่ควรจะเกิน เจ็ด นิ้วนะครับเนื่องด้วยถ้าใหญ่กว่านั้นนะครับก็ไม่จำเป็นต้องขยายหน้าจอนะครับ สามารถวางมือถือและแท็บเล็ตได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ต้องเสียบปลั๊กหรือใช้แบตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ระยะห่างในการรับชมนะครับที่แนะนำก็คือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรนะครับ แนะนำต่อพ่วงกับลำโพงบลูทูธนะครับหรือหูฟังบลูทูธเพื่อความได้อรรถรสในการรับชมนะครับ สามารถขยายหน้าจอโทรศัพท์ให้ใหญ่ขึ้นได้ถึง เก้า เท่าจากของเดิมนะครับ สามารถช่วยถนอมสายตาได้นะครับให้ภาพที่คมชัดสามารถดูได้พร้อมกันหลายๆคนเลยนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสายตาและผู้สูงอายุนะ หน้าจอใหญ่นะครับดูเต็มตาสะใจยิ่งขึ้นนะครับสามารถดูพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวเหมาะกับผู้ที่ชอบการดูหนังดูวิดีโอดูเว็บไซต์ดูเว็บดูหนังดูเว็บ YouTube นะครับหรืออ่านอีบุ๊กนะครับทำให้การมองเห็นตัวหนังสือใหญ่นะครับชัดเจนมากยิ่งขึ้นมองภาพได้ง่ายขึ้นนะครับเหมาะกับการเรียนหนังสือออนไลน์นะครับสำหรับเด็กและบุคคลทั่วๆไปนะครับ รุ่นนี้หน้าจอกว้าง สิบเอ็ด นิ้วนะครับดูส่วนประกอบนะครับ ของตัวจอบานพับกันนะครับอันนี้เป็นปกนะครับสามารถเปิดแบบนี้ได้นะครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเลนส์อะคริลิกนะครับใสนะครับ นะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับ นะครับไม่กองแกงนะครับแล้วก็ ด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตัวล็อกนะครับเพื่อที่ให้ตัวขาก้านล็อกตัวนี้นะครับสามารถที่จะล็อกไม่ให้มันนะครับ ขยับได้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดไป ตรงนี้ก็จะเป็นร่องนะครับเพื่อที่จะสามารถใส่มือถือหรือแท็บเล็ตได้นะครับแล้วก็นี้ยาวถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตรเลยยาวใช้ได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เอ บี เอส นะครับงานดีตัวนี้งานสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับขาล็อกตรงนี้นะครับก็สามารถหมุนได้นะครับปรับระดับได้อย่างนี้นะครับ นะ เพื่อที่จะมารับกับตัวก้านล็อกตรงนี้นะครับ ทีนี้ทางร้านจะให้ดูนะครับ เปรียบเทียบระหว่างไซส์ตัว เอฟ เก้า เอ็กซ์ นะครับ กับไซส์อีกรุ่นเป็นรุ่นเล็กนะครับ ครับ ก็ให้เปรียบเทียบดูนะครับ ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กเนี่ยจะเป็นหน้าจออยู่ที่ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอฟ เก้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ ครับ อันนี้ทางร้านก็เปิดเว็บนะครับ e-book เว็บหนึ่งนะครับ เปิดมาจากตัว iPad mini นะครับ ขนาดหน้าจอ iPad mini คือ เจ็ด นิ้วนะครับ อันนี้ขยายให้ดู อ่ะ เดี๋ยวลองดึงออกดูนะครับ อ่า อันนี้นะครับ นี่คือ iPad mini นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอย่างอื่นที่เป็นชนิดกล่องก็ใส่ไม่ได้นะครับ นะครับ แต่อันนี้เป็นลักษณะเปิดโล่งนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใส่ได้ใช้งานได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวเล็กดูนะครับ นี้เอาตัว iPad mini ตัวตะกี้นะครับ มาลองใช้งานดูนะครับ ครับ ก็สามารถใช้งานได้พอดีพอดีเลยนะครับ ครับ ก็อันนี้นะครับ เห็นได้ว่าเนี่ยนะครับ ตัว iPad mini กับตัวแท่นขยายจอเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็ทางร้านใช้นะครับ ตัว iPhone นะครับ นะครับ ก็เพื่อที่จะขยายนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ ขยายออกมาก็จะเป็น iPhone นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น iPhone หก เอส นะครับ หน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ นะครับ แล้วก็ขยายกับตัวแท่นวางตัวนี้หน้าจอ แปดจุดห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองดูแท่นใหญ่ดูนะครับ อันนี้เป็นไซส์แท่นใหญ่นะครับ เอฟ เก้า เอ็กซ์ นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ ขนาดจะห่างกันเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ห่างเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอห่างเยอะเลยนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็สามารถวางได้ทั้งแนวตั้งนะ แล้วก็แนวนอนก็สามารถวางได้ด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยให้ดูอีกครั้งนะครับว่าขยายได้แค่ไหนนะครับ ลองอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ขยายได้เยอะจริงๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ดูผ่าน YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอจบวิดีโอเลนส์ขยายหน้าจอมือถือนะครับ ทรงโน้ตบุ๊กนะครับ รุ่น เอฟ เก้า เอ็กซ์ นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ